สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับวันนี้เกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามาเยอะแยะมากมายเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้พี่บอมก็จะมีโค้ดมาแจกนะครับ ซึ่งพี่บอมก็ไม่ได้แจกโค้ดมาประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะก็จะมาแจกให้อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจะเป็นโค้ดอะไรนะครับ ก็บอกได้ตรงๆเลยก็จะเป็นโค้ดคาตานะนั่นเองนะครับ หลายๆคนก็น่าจะอยากได้อยู่เนาะสำหรับคาตานะตัวนี้นะครับ เพราะว่านานๆทีจะกลับมาหรือว่านานๆทีจะมีแบบว่าเป็นโค้ดคาตานงคาตานะอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะก็มาให้ทุกคนแบบว่าสุ่มแล้วก็แลกเปลี่ยนอะไรกันนะครับคาตานงคาตานะเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวหาไม่เจอเลยหาแป๊บหนึ่งทุกคนนะครับ อ่าคาตานะคาตานะคาตานะนะครับอ้าวเขาออกไปเลยทุกคนไม่น่าจะใช่นะทุกคนนะเออนะครับเป็นคาตานะที่พี่บอมชอบใส่อ่ะทุกคนแล้วก็ชอบถืออยู่แหละนะครับเออนะครับน่าจะเอาออกไปหรือเปล่าครับทุกคน อืมเกิดอะไรขึ้นครับน่าจะเอาออกหรือเปล่าครับอ่ะแต่มันจะเป็นตัวนี้นะครับสำหรับคาตานะนะน่าจะหายไปในที่แรกนะครับแต่แบบว่าในกล่องยังไม่หายนะทุกคนเออนะครับที่แรกอาจจะหายหรือว่าเขาไปปรับปรุงใหม่อะไรหรือเปล่านะครับอาจจะแบบใส่แบบของเพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับไม่แน่ไม่แน่นะครับทุกคนไม่แน่ไม่แน่นะครับเออนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับตรงนั้นไม่มีเดี๋ยวพี่บอมจะบอกตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่านะครับกล่องคาตานะนะครับกล่องคาตานะนี่ นี่ครับประมาณนี้นะครับผมจะกล่องเป็นกล่องประมาณนี้เลยนะครับคาตานะตัวนี้เนาะที่จะแจกนะครับเนาะก่อนที่ จะแจกคาตานะนะครับก็มีกติกานะครับมาให้ทุกคนร่วมเล่นร่วมสนุกนะครับผมเป็นกติกาแจกเพชรฟรีๆนะครับซึ่งให้เราทำกติกาตามนี้นะครับ อ่านะฮะ ให้ทำตามนี้เลยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด แชร์ลงกลุ่ม Free Fire สักกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็บอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้แล้วก็เม้น ยู ไอ ดี และชื่อ Facebook ไว้เลยนะครับผมก็จะให้ตามที่คนคอมเมนต์ถูกนะถ้าคอมเมนต์ไม่ถูกก็ไม่ได้ให้นะครับก็ใครคอมเมนต์ถูกก็ไปเลยนะครับก็อาจจะสักประมาณสิบบาทหรือว่าสามสิบสามเพชรนะครับผมแจกให้เนาะแล้วก็วันนี้นะครับก็มีอัปเดตนะครับก็เป็น top up เนาะ top up เติมครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับก็รับ ice wall นะครับ ice wall ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นบัตรสร้างห้องนะครับอันอื่นๆก็ อ่าเป็นจัสตินเนาะไอที่แบบว่ายังไม่ได้เติมก็มาเติมได้นะครับสำหรับตัวนี้นะอืมก็ถือว่าเด็ดอยู่เหมือนกันนะครับใช้ได้เลยนะครับผมหลักๆก็ประมาณนี้นะครับกิจกรรมเนาะแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตคืนนี้นะครับก็จะเป็น หลักๆนะครับก็จะเป็นตู้ diamond นะครับคืนนี้เลยนะครับเออคืนพรุ่งนี้ดิเออไม่ใช่คืนนี้นะครับคืนพรุ่งนี้เนาะอ่ามาแน่นอนนะครับแล้วก็ตู้ตรงนี้ก็จะหมดแล้วนะครับใครไม่ได้สุ่มก็มาสุ่มได้นะสกง skin ปืนใครยังไม่ได้นะครับก็มาสุ่มได้เด้อนะครับอันอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้เหลืออีกสิบวันนะก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับก็เป็นตู้เนาะเราก็จัดมาเรียบร้อยแล้วแหละนะครับเนาะอันนี้นะครับก็ใครยังไม่ได้สุ่มก็มาสุ่มได้เหมือนเช่นเคยนะครับก็เป็นชุดกีฬาสีเนาะหลายๆคนน่าจะชอบกระโปรงนะครับอืม ก็จัดกันนะครับทุกคนเนาะหอคอยห้าปีนะครับบัตรห้าปีก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับอีกห้าชั่วโมงจะหมดแล้วเนอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ของที่กำลังจะเข้ามาก็จะเป็น เอ็ม พี สี่สิบ นะครับตัวนี้เลยนะครับโหนี่คือโชว์ไปแล้วเนาะโชว์เมื่อวานนะครับแล้วก็เป็นท่าเปิดตัวนะครับรถใหม่เนาะแล้วก็ไอวอลนะครับเอฟเฟกต์นะครับผมเปลี่ยนได้นะครับนี่ทุกคนดูคล้ายๆแบบเรืองแสงนะครับดูทางซ้ายดูทางขวาอะไรอย่างงี้นะครับมีเอฟเฟกต์เรืองแสงเด้อดูข้างหน้าดูข้างๆจะเป็นจัสตินบีเบอร์นะครับดูเต็มๆก็จะเป็นแบบตัวหนังสืออะไรอย่างนี้นะครับก็ เป็นเอฟเฟกต์แบบว่า สาม ดี สาม ดี นะครับแล้วก็เป็นท่าทางนะครับ มีเสียงเพลงด้วยอันนี้นะครับเปิดไม่ได้เนาะแล้วก็เป็นชุดนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้แล้วก็เป็นจารชนนะครับที่บอกเลยว่าแรเดอร์นะครับใครไม่ได้สุ่มก็มาสุ่มเด้อนะครับแล้วก็ไฮไลท์เลยนะครับหัวจันทาเนาะกลับมาแล้วนะครับหลายๆคนรอนะครับผมบอกเลยว่ามาแล้วนะครับอาทิตย์นี้แน่นอนนะครับไม่น่าจะเกินวันอาทิตย์นะครับผมเนาะก็ประมาณนี้ครับเขามีปฏิทินบอกในแฟนเพจอยู่เด้อทุกคนเด้อก็สามารถไปสุ่มกันได้เนาะแล้วก็ Royal Pass นะครับใครยังไม่ได้ซื้อนะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับก็อย่าลืมซื้อด้วยสำหรับ Royal Pass เด้อนะครับพลาดสิ่งดีๆไปอดเลยนะทุกคนอดเด้อนะครับแล้วก็ร้านค้านะครับก็จะหมดแล้วนะครับใครยังไม่ได้จับจองอะไรเป็นเจ้าของนะครับก็มาจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับไอ้วงไอ้วงไอ้วออะไรเงี้ยครับก็มาซื้อได้มาจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับพี่ผมก็ได้ซื้อได้จับจองไว้เป็นบางส่วนแล้วนะครับก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวไว้จะเจอใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่คอยติดตามและรับชมเนาะสำหรับคลิปใน YouTube นะครับผมแล้วก็ stream ทุกวันในแฟนเพจนะครับก็ไปดูได้นะครับแฟนเพจก็แจกเพชรเหมือนกันนะครับแต่ต้องเล่นร่วมสนุกกันนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอเคฮะสำหรับใครที่แบบว่าต้องการเติมเพชรนะครับผมก็แนะนำเว็บนะฮะที่มี ดอท คอม หรือว่าเติมเกมของ Garena นั่นเองนะครับทุกคนเนาะทุกวันจะมีส่วนลดให้นะครับไม่ว่าจะเป็น Free Fire อาร์ วี นะครับผมเกมของ Garena ทั้งหมดนะครับมีส่วนลดให้แน่นอนนะครับก็สามารถมาเติมได้นะครับพิมพ์เข้าไปเลยใน Google นะครับพิมพ์ไปเลยว่าเติมเกม ดอท คอม นะครับเจอได้นะครับก็ใส่ ยู ไอ ดี ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เติมได้เลยนะครับทุกคนอย่างนี้อย่างนี้นะครับอ่าก็ติ๊กไปเข้าอย่างนี้ก็เรียบร้อยเติมได้เลยนะครับง่ายๆนะครับทุกคนก็สามารถเติมได้ทุกคนนะครับแล้วก็ได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอะไรเยอะแยะมากมายนะครับโอเค แบบถ้าได้นี่คือแบบสุดๆอ่ะหมวกเฮฟเถอะหมวกเฮฟเถอะนั่น เฮ้ย แล้วคือได้ดีแล้วก็คือ ไอ ดี อยู่ด้านล่างเลยนะทุกคนนี่เห็นปะ พี่บอมส่งมาเนี่ยเห็นปะ นี่ได้ ไอ ดี มาข้างล่างนี่เลยนะครับเดี๋ยวพี่บอมขอทำการ ไปใส่ให้ทุกคนดูนะครับแล้วซึ่งหลายๆคนว่าเฮ้ยพี่โกงหรือเปล่าเว็บโกงเปล่าอะไรอย่างงี้อ่ะทุกคนมาดูเพจนะครับอ่าผมจะพาทุกคนมาดูเพจนี่เพจนี้นะครับเห็นไหมอัปเดตล่าสุดเลยคือแจกทุกวันนะครับยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมดูนะครับทุกคนดูเพจนะครับอ่ะนี่ครับแจกตลอดนี่พี่นุกเกอร์ตัวจริงเสียงจริงนะครับเขามาดูได้นะครับผู้ติดตามเพจจริงต้องมีผู้ติดตามนี้ตามนี้เลยนะครับทุกคน ห้าพัน กว่าเกือบ หกพัน นะครับเห็นเปล่าเออคนถูกใจแล้วก็ติดตาม แปดพัน เก้าพัน ละนะครับเกือบหมื่นนะครับถามว่าแจกจริงไหมนะครับทุกคนก็ดูเอานะครับดูใต้คอมเมนต์เห็นไหมทำแล้วเดี๋ยวก็ได้เนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยเห็นไหมเขาก็ ส่งจริงนะครับทุกคนนะครับก็ตามนี้เลยนะครับโอเคนะทุกคนก็ลองไปสุ่มเว็บพี่นุกเขาดูนะครับบอกเลยว่าได้จริงแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าสู่ ไอ ดี บอก F ให้ดูเนาะโอเคฮะเป็นยังไงบ้างครับ ไอ ดี ก็เข้าได้จริงๆนะครับสำหรับ ไอ ดี หมวก F เนาะโคตรเท่นะครับซึ่งสำหรับใครที่อยากสุ่มนะครับมีลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะบอกเลยว่า เจ๋งจริงแล้วก็ดีจริงๆนะครับทุกคนจัดได้เลยนะฮะไปสุ่มกัน